สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมา pick a card ในหัวข้อ คนรักเก่าที่เลิกกันไปแล้วเขาอยากจะกลับมาหรือไม่ ขอให้ท่านตั้งสมาธิแล้วเลือกไพ่กองที่ถูกใจที่สุด ตรงใจที่สุด เพียงหนึ่งกองเท่านั้น กองไหนสะดุดตาที่สุด ไพ่กองไหนกำลังเรียกหา สัมผัสพลังงานจากกองไหนได้ ใช้ความรู้สึกแรกที่มองไปที่กองไพ่ จงเชื่อในความรู้สึกนั้น และเลือกกองนั้นนะคะ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัว สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าทุ่งเจ้าท่า เจ้าป่าเจ้าเขา ที่ปกปักรักษา คุ้มครองท่านที่เข้ามาชมอยู่ในขณะนี้ ช่วยเปิดทิศเปิดทางเปิดดวงชะตา เปิดคำทำนายให้กับการทำนายในครั้งนี้ด้วยนะคะ การ pick a card เป็นการทำนายในภาพรวมเท่านั้น ไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง อาจจะตรงหรือไม่ตรงใครเลยก็ได้ เล่นเพื่อความบันเทิงและความสนุกเท่านั้น สิ่งใดที่ฟังแล้วเป็นประโยชน์ก็นำไป ปรับใช้ สิ่งไหนที่ไม่เป็นประโยชน์ก็ให้ทิ้งไว้ ไม่ต้องใส่ใจเพราะเป็นแค่เพียงคำทำนายเท่านั้น พอเลือกได้แล้วเรามาฟังเฉลยในแต่ละกองกันได้เลยค่ะ กองที่หนึ่ง คนรักเก่าที่เลิกกันไปเขาอยากจะกลับมาหรือไม่ ในตอนที่เขาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันกับคุณ เขาไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองสำคัญสำหรับคุณเลย ถึงตัวจะอยู่ใกล้กันแต่ใจนั้นออกห่าง คุณเองเอาแต่สนใจคนอื่นจนลืมที่จะใส่ใจตัวเขา เขาไม่สามารถจะเรียกร้องสิ่งใดจากคุณได้เลย ได้แต่ยอมรับและทนอยู่ด้วยกันมาเรื่อยๆ อยู่กับเขาแต่คุณก็ยังแอบมีใจให้คนอื่น เฝ้าใฝ่ฝันหาแอบปลื้มแอบรักแอบชอบ คุณอยากได้อยากมีอยากครอบครอง คนคนนั้นมากกว่าตัวเขาเองซะอีก เขาต้องทนสู้ฝ่าฟันกับความรู้สึกที่ไม่ยุติธรรมภายในใจมาโดยตลอด ไม่ว่าจะทำอะไรก็ไม่ดีสักอย่าง พยายามแล้วพยายามเล่าก็ไม่เป็นผล ท้ายที่สุดเขาก็รู้ได้ด้วยตัวเขาเองว่า สถานะของคุณทั้งคู่ในขณะนั้นเป็นแค่ความรักสนุก เป็นรักเพียงชั่วครั้งชั่วคราว ยังมีความคิดที่เป็นเด็กอยู่ ทำอะไรมากไม่ได้ไปกันไม่รอด วนเวียนอยู่กับที่ไม่ไปไหนมาไหน หากว่ายังอยู่ด้วยกัน คงจะไม่มีอนาคตอย่างแน่นอน จึงได้ตัดสินใจจากคุณไป หวังว่าจะได้เจอรักครั้งใหม่ที่ดีกว่า ส่วนคุณก็อยู่กับคนในฝันของคุณต่อไป คงยากที่เขาจะกลับมาแล้ว อยู่ในที่ของคุณต่อไป และจงปล่อยเขาไปในทางของเขาเถอะ กองที่สอง คนรักเก่าที่เลิกกันไปแล้วเขาอยากจะกลับมาหรือไม่ ในช่วงเวลาที่คุณทั้งคู่อยู่ด้วยกัน เขาเป็นคนที่คอยดูแลคุณช่วยเหลือคุณในทุกๆอย่าง เวลาเจ็บไข้ได้ป่วยมาเขาก็คอยดูแลเอาใจใส่เฝ้าติดตามถามไถ่มาโดยตลอด ไม่เคยปล่อยปละละเลยแม้แต่ครั้งเดียว เมื่อคุณมีปัญหาเข้ามาก็เป็นเขาที่คอยอยู่เคียงข้างคุณมาโดยตลอด ช่วยเหลืออยู่เรื่อยมา ต่างคนต่างมีพื้นที่ส่วนตัวของตัวเอง เขาให้อิสระคุณเต็มที่ ไม่เคยจะบังคับหรือกดดันอะไรเลย แต่เป็นคุณเองที่คอยทำร้ายทั้งจิตใจและความรู้สึกของเขา เป็นคุณเองที่ชอบบังคับชอบให้เอาใจ คุณเองที่เอาแต่ใจตัวเอง ไม่พอใจก็จะไปอย่างเดียว กี่ครั้งกี่หนแล้วที่มันวนเวียนอยู่อย่างนี้ เป็นคุณเองที่คอยกดดัน คอยหาข้อผูกมัดเขาเอาไว้ ไม่ยอมปล่อยเขาไป จนสุดท้ายที่สุดก็ตัวคุณเองนั่นแหละ ที่จากเขามาเอง คุณมีทางเลือก คุณเลือกได้นี่ และคุณก็เลือกทางนี้เอง ก็ไม่ต้องไปนึกถึงเขาอีกแล้ว คุณมีความสุขกับสิ่งที่ตัวเองเลือกในตอนนั้นแล้ว พอถึงเวลาที่คุณกำลังลำบากทำไมยังต้องไปนึกถึงเขาอีก ปล่อยให้เขาอยู่ในที่ของเขานั่นแหละดีแล้ว คุณก็อยู่ในที่ที่ของคุณ จงมีความสุขกับสิ่งที่คุณเลือกเอง ปล่อยให้เขาอยู่ของเขาไปเถอะนะ กองที่สาม คนรักเก่าที่เลิกกันไปแล้วเขาอยากจะกลับมาหรือไม่ ตอนที่อยู่ด้วยกัน คุณก็ไม่ได้รู้สึกพออกพอใจในตัวเขาเท่าไหร่นี่ ทั้งทั้งที่มีเขาอยู่ทั้งคน คุณก็ยังคอยส่งสายตาให้คนอื่นอยู่ ทั้งที่รู้คนที่คุณกำลังเล่นด้วยก็มีคู่อยู่แล้วเช่นกัน และท้ายที่สุดคุณก็ทิ้งเขาไป ไปหาคนคนนั้น ในตอนนั้นคุณไม่ได้สนใจไม่ได้แคร์ความรู้สึก ไม่ได้นึกถึงจิตใจของเขาเลยด้วยซ้ำว่า เขารู้สึกยังไงบ้าง คุณก็จากเขาไปอย่างไม่อะไรอาวรณ์ใดๆเลย แล้วตอนนี้จะมานึกถึงเขาอีกทำไมกัน หรือมันมีเรื่องราวเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นกับตัวคุณในตอนนี้ ที่คล้ายคลึงกับในสิ่งที่คุณเคยทำกับเขาไว้ เลยพอจะเข้าใจความรู้สึกของเขาอยู่บ้าง และนั่นแหละคือกรรมหรือผลขององค์การกระทำของตัวคุณเอง เคยทิ้งเขาและจากไปหาคนอื่น ถึงคราวที่คุณโดนทิ้งบ้าง อย่าได้กังวลใจไปเลย ตอนนี้เขาอาจจะมีชีวิตที่ดีไปแล้วก็ได้ เขาได้รับผลลัพธ์ที่ดีคุ้มค่ากับที่เขาได้พยายาม ลงทุนลงแรงในความรักของเขาเอง เขามีความสุขดี มีสิ่งที่ต้องใส่ใจและสนใจเป็นพิเศษแล้ว ไม่แน่เขาอาจจะกำลังสร้างครอบครัวเล็กๆ ที่แสนอบอุ่นอยู่ก็ได้ ในเมื่ออยู่กับคุณแล้ว เขาไม่สบายใจ รู้สึกเหมือนโดนหักหลังอยู่ตลอดเวลา หน้าซื่อใสใจคดงอขนาดนั้น เขาจะมาทนคุณไปทำไม ปล่อยเขาไว้แบบนั้นล่ะ ส่วนคุณก็ไปในทางของคุณต่อได้เลย ปล่อยวางแล้วเริ่มใหม่ จงทำให้มันดีกว่าที่ผ่านมา ฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจ และเพื่อให้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณค่ะ ให้เสียงด้วย เอ ไอ ทำนายโดยบีทาโร่